ทุกท่านยังจำช่วงสถานการณ์โควิด เมื่อ3 ปีก่อนได้ไหมครับ ผมยังจำได้ดีครับเมื่อ3 ปีก่อนเนี่ยเรียกว่าเป็นจุดพลิกผัน แล้วก็จุดที่ทำให้ ผมได้เห็นวิกฤตแล้วก็เห็นโอกาส คือตอนนั้นเนี่ยผมยังอยู่ในเมืองขอนแก่นครับ เมืองที่เต็มไปด้วยผู้คนแล้วก็คนพลุกพล่านเนาะ ความเสี่ยงของการติดโควิดนี่ก็มีมากครับแต่ตรงข้ามกับที่บ้านเกิดของผมครับคืออำเภอสีชมพู เรียกว่าเป็นอำเภอที่ไกลจากเมืองขอนแก่นนี่น่าจะมากที่สุดครับก็คือประมาณ120กว่ากิโล ใช้เวลาเดินทางประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งฮะ ยังครับยังไม่ถึงบ้านผมนะครับ <laughs> คือจากตัวอำเภอเข้าไปในบ้านผมอีกเนี่ยประมาณ10 กิโลครับแต่10 กิโลเหมือนจะ10 นาทีเนาะ ตรงกันข้ามครับประมาณ30 นาทีครับกว่าจะถึงเข้าบ้าน เพราะว่าบ้านของผมเนี่ยมันจะใช้เวลาเดินทางนี่ก็ต้องผ่านถนนโคลน ผ่านถนนผิวดวงจันทร์ แล้วถ้าเกิดหน้าหนาวเนี่ยเราก็จะเจอหมอกครับ หมอกฝุ่นจากการเผาอ้อย <laughs> แล้วก็หมอกฝุ่นสีแดงครับเรียกว่าไปทีนี้คือไงง่องฝุ่นกระจายเลยครับ เพื่อนๆเวลาไปเยือนก็จะ บอกว่า ให้นิยามถนนบ้านผมว่าเป็นถนนแห่งกุหลาบครับ คือกุหลาบเรากูอยากไปบ้านมึงอีกแล้ว คือไปยากแท้อะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งนั่นอาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งครับที่โควิดเดินทางไปไม่ถึงบ้านผม บ้านผมช่วงนั้นเนี่ยเชื้อผู้ติดเชื้อยังเป็นศูนย์ครับ ผมก็เลยตัดสินใจเอาตัวเองไปอยู่ที่สีชมพูเป็นช่วงปิดเทอมพอดีครับ ปรากฏว่าพอมันไปอยู่ในบ้านตัวเองเนาะมันมีอะไรทำครับก็เลยต้องออกเดินทาง ใช้โอกาสนี้ครับในการกลับไปสำรวจบ้านตัวเอง ปรากฏว่าบ้านตัวเองที่เรามาโตแล้วก็มาเรียนในเมืองขอนแก่นแล้วก็ใช้เวลายาวเนี่ยประมาณ23 ปีเนี่ยครับ มันทำให้เราไปเห็นภูเขาลูกเดิมครับ ในมุมมองที่เปลี่ยนไป ไปเห็นบ้านนอกมันมีทรัพยากรแล้วมันมีทุนมหาศาลเลยครับ มีแม่น้ำมีลำธาร มีผู้คนมีอาหารแล้วก็มีพืชพันธุ์แปลกๆที่เป็นระบบนิเวศเขาหินปูนที่มันมีเฉพาะบ้านผม โอกาสนี้ผมก็ใช้อำนาจในมือถือครับถ่าย โพสต์ครับปรากฏว่า สิ่งที่น่าสนใจคือมันทำให้คนในพื้นที่ครับ กลับมาเห็นว่าบ้านตัวเองมันมีของแบบนี้ด้วยเหรอ โพสต์ถูกแชร์ครับ กลายเป็นกระแสเล็กๆในชุมชน มากไปกว่านั้นมันไปทำให้คนที่อยู่ไกลบ้านครับรู้สึกผ่อนคลายแล้วก็รู้สึกถูกเติมเต็มจากชีวิตที่เขาไม่ได้กลับบ้าน เอาละโอกาสเราเริ่มเห็นครับเฮ้ยถ้าอย่างนั้นเราทำยังไงดีที่จะใช้โอกาสเนี้ย ชวนไปต่อ ปรากฏว่าเราก็ รวมกลุ่มครับชวนเพื่อนๆที่ไม่เคยได้เจอกันมานานมากเพิ่งกลับมาเจอกันในโควิดก็รวมกลุ่มกัน เราก็เลยจะใช้จังหวะนี้ครับในการทำเรื่องนี้จริงจัง โดยเราก็ใช้ สิ่งที่เรามันมีอยู่ในบ้านเรานี่แหละจะเป็นทรัพยากรเป็นสิ่งแวดล้อมเป็นผู้คนแล้วก็เป็นสิ่งที่เรามีอยู่เนี่ยครับโดยเรามารวมกลุ่มกันแล้วเรามองโอกาสนี้ว่ามันจะทำอะไรได้บ้าง เราก็เลยช่วยกันใช้สิ่งที่มีอยู่ครับโดยใช้เครื่องมือเรื่องการท่องเที่ยวโดยชุมชน เรื่องการศึกษาแล้วก็เรื่องที่เพื่อนเราอินครับไม่ว่าจะเป็นกีฬาเป็น ดนตรีแล้วก็เป็น งานจิตอาสาต่างๆครับ พอสิ่งที่พวกเราทำเราก็มาคุยร่วมกันว่าเอ๊ะสิ่งที่พวกเราทำเนี่ย มันคืออะไร เป้าหมายร่วมกันที่เราเห็นก็คือเราจะใช้เครื่องมือนี้เป็นการเครื่องมือในการพัฒนาตัวพวกเราเองแล้วก็พัฒนาชุมชนของเรา สิ่งที่พวกเราทำครับช่วยกันทำ ปรากฏว่าไปโดนใจ คนแถวนี้แหละครับ <laughs> ทางสสส ทางททท.แล้วก็ทางคนที่รู้สึกว่าเห็นความตั้งใจของคนหนุ่มสาวที่กลับไปทำงานร่วมกัน ขอนแก่นก็มีแบบนี้ด้วยเลย คนเริ่มทักเข้ามาหลังไมค์ครับ ซึ่งสิ่งนี้ก็ทำให้เรารู้สึกว่านี่แหละเป็นโอกาสที่ น่าจะ ขยับกันต่อ เดิมทีพวกเราทำงานร่วมกันเนี่ยครับเสียงของพวกเราก็จะ ถูกตั้งคำถาม ผู้นำในชุมชนเริ่มไม่อยากฟังเสียงเพราะมันเป็นสิ่งที่มันไม่เคยเกิดขึ้นในชุมชน แต่พอเราทำแล้วเราพิสูจน์กันมาต่อเนื่อง3 ปีครับเสียงเหล่านั้นเริ่มมีน้ำหนักครับ พวกเราถูกเชิญให้ไปพูดถูกเชิญให้ไปนำเสนอโปรเจกต์แล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งระดับอำเภอระดับจังหวัดแม้กระทั่งระดับประเทศครับไปหนุนเสริมแล้วก็ไปสนับสนุนสิ่งที่พวกเราทำปรากฏว่าช่วงนั้นพวกเราออกสื่อกันสนุกมากครับแยกร่างแยกทีมออกทุกอีเวนต์กิจกรรมจัดอีเวนต์ไม่มีว่างเว้นเลยครับ ปรากฏว่าพวกเราเองก็เหมือนหลงระเริง เหมือนมีคนมาให้ค่าเราก็ตะเวนออกจนไปกระทบ เวลาครับ เวลาหน้างานหลักของเราแล้วก็เวลาครอบครัวครับ เหมือนเป้าหมายแรกของเราการอยากกลับบ้านเนี่ย ผมเองก็ตัดสินใจมันสนุกมากฮะตัดสินใจย้ายกลับบ้านจากเมืองเนี่ยไปทำงานกับเพื่อนที่อำเภอสีชมพูเลย การกลับบ้านตอนนั้นรู้สึกว่า ตอบโจทย์แล้วเพราะเราได้กลับไปอยู่กับครอบครัว กลับไปอยู่กับเพื่อนแล้วก็กลับไปอยู่กับงานที่เราเชื่อแล้วเป็นงานที่เรามีความหวังเพราะว่าทำงานกับชุมชนทำงานกับชาวบ้านแล้วทำงานกับเด็กและเยาวชนในพื้นที่เนี่ยเขาคือคนที่จะอยู่กับชุมชนเรายาวๆเลยครับ แต่เหมือนอย่างที่บอกครับเหมือนเราถูกบริโภคเหมือนกัน เราก็เลยกลับมาทบทวนกับเพื่อนพวกเราในทีมว่าเอ๊ะไอสิ่งที่พวกเราทำเนี่ยมันถูกทางไหม มันเหมือนเราใช้เวลากับใช้พลังงานไปกับหลายเรื่องที่มันต่อยไม่ถูกเป้าสักที มันก็เลยทำให้พวกเราได้กลับมาทบทวนว่าคุณค่าที่เราถือคืออะไร สิ่งที่พวกเราทำอยู่เป้าหมายร่วมคืออะไร เราก็เลยรู้สึกว่าสิ่งสำคัญครับ สิ่งหนึ่งที่เรายังทำไม่ถึงก็คือการเดินทางกลับบ้านภายในครับ การเดินทางกลับบ้านภายในนั่นก็หมายถึงการกลับมาสำรวจเนื้อสำรวจตัวของเราว่าคุณค่าแท้ที่เราถืออยู่คืออะไร สำหรับผมคุณค่าแท้ที่ผมถือคือความมั่นคง สุขภาพแล้วก็อิสรภาพภายในใจครับ ผมเชื่อว่าเวลาเราทำงาน แล้วคนตรงหน้าแล้วงานตรงหน้าเนี่ยมันเป็นเครื่องมือในการขัดเกลาตัวเองเนี่ยเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงกับการเติบโตของตัวเราทุกวันครับ ซึ่งสิ่งนี้ผมเชื่อว่าเป็นจุดเริ่มต้น ในการสร้างการเปลี่ยนแปลงครับ ถ้าเกิดมันออกมาจากข้างในเนี่ย งานของเราจะยากแค่ไหนเนี่ยเราจะมีความสุขครับ ต่อให้เราไม่มีความสุขเราก็จะจัดการกับความทุกข์ได้เร็วขึ้น ผมกลับมาคุยกับตัวเองครับว่าสิ่งที่พวกเราทำเนี่ย เราจะขยับยังไงกันต่อ ทีมพวกเราครับตั้งเป้าว่าปีที่4เนี่ยพวกเราต้องกลับมาทำเรื่องนี้ให้ชัด เพราะมันมีเรื่องมากระทบ มันมีความผันผวนแล้วมันมีสิ่งที่คาดเดาไม่ได้เลยมันจะมีคนเห็นด้วยแล้วมันก็จะไปกระทบกับผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ด้วย สิ่งสำคัญพวกเราต้องกลับมาตั้งหลัก แล้วเราก็ชัดเจนกับสิ่งพวกนี้ร่วมกัน ผมอยากจะใช้โอกาสนี้นะครับในการขอบคุณแล้วก็ชื่นชมคนทำงานพัฒนาทุกคนนะครับผมเชื่อว่าคนทำงานพัฒนาทุกคนเนี่ยอยากสร้างการเปลี่ยนแปลงครับจากระดับเล็ก ระดับใหญ่แต่สิ่งสำคัญจะดีมากครับถ้าคนทำงานพัฒนาได้เห็น จิตใจของตัวเองได้เห็นความมั่นคงของภายในเพราะผมเชื่อว่าไอ้ตรงนี้แหละมันจะเป็นกำลังที่เราจะสร้างการเปลี่ยนแปลงได้จริง อาจจะกลับมาเริ่มต้นง่ายๆครับ ด้วยการกลับมา สำรวจลมหายใจของตัวเอง กลับมารู้สึกตัวครับ กลับมา สัมผัสกับคนตรงหน้าจริงๆครับ แล้วผมเชื่อเหลือเกินครับว่า ถ้าเราได้กลับมาเห็นตรงนี้ กลับมาถี่ๆตรงนี้ เราจะพาใจกลับบ้านแล้วการงานของเราไม่ว่าจะที่ไหนมันจะมีพลังแล้วงานของเราจะมีความสุข กลับมาฝึกพาใจกลับบ้านด้วยกันนะครับ ขอบคุณมากครับ